หลังเกมล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะไบรตันได้ถึงถิ่น เอ แม็กซ์ Stadium สี่ประตูต่อ สอง ทำคะแนนหนีห่างแชมป์เก่าและเต็งหนึ่งอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ เจ็ด คะแนน นี่อาจจะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่สำหรับเหล่ากุนเนอร์เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปก่อนเปิดซีซั่นคงไม่มีใครคาดคิดว่าจบเกมที่ สิบหก อาร์เซนอลจะนำจ่าฝูงด้วยการมี สี่สิบสาม คะแนน ทิ้งห่างอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง เจ็ด คะแนน แม้แต่ช่วงเปิดซีซั่น ห้า เกมแรกก็ยังมีคำปรามาสว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลก็ตกลงมา ช้างมันอยู่บนต้นไม้ได้ไม่นานหรอก แต่ถึงตรงนี้ผลงานที่โคตรไฉไลของเดอะกันเนอร์คงหุบปากพวกอิจฉาตาร้อนได้ไม่มากก็น้อยครับ แถมผมยังมีสถิติที่น่าสนใจของไอ้ปืนใหญ่ในซีซั่นนี้มาให้ดูกันด้วยครับ หลังผ่านไป สิบหก เกม นับตั้งแต่มีลีกสูงสุดของอังกฤษทีมที่สามารถทำแต้มได้ถึง สี่สิบสาม แต้ม จะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ทุกทีมครับ ที่ผ่านมามีแค่ สี่ ทีมเท่านั้นที่ทำได้ บอกตรงๆว่ามาถึงตรงนี้ไม่คิดไม่ได้แล้วล่ะครับสำหรับการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ กลับมาที่สนาม เอ แม็กซ์ Stadium กันครับ พลพรรคเดอะกันเนอร์บุกไปเล่นด้วยรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม แน่นอนว่าการวางแท็กติกของมิเกลอาร์เตต้าบอสใหญ่แห่งถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเตรียมตัวและทำข้อสอบมาได้ดีมากๆ ยิ่งเล่นเหมือนยิ่งเข้าทางแผนที่อาร์เตต้าวางเอาไว้ อาจจะมีต้องลุ้นกันบ้างในช่วงท้ายเกม แต่ก็ยังเอาตัวรอดก่อนจะปิดจ็อบเกมนี้มาได้อย่างสวยงาม เกมนี้มีอะไรให้เจาะกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ หนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับก่อนจะเริ่มเกมนี้สื่อส่วนใหญ่มองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลมีโอกาสที่สะดุดมากที่สุด การไปเยือน เอ แม็กซ์ Stadium ของไบรตันเป็นเกมที่ไม่ง่ายอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อไบรตันเจอทีมใหญ่มักจะทำผลงานได้ดี แต่ผมกลับคิดว่าเกมนี้จะเข้าทางปืนมากกว่าครับ ไบรตันเป็นทีมที่ชอบครองบอลบุกเข้าใส่คู่แข่ง ทำให้เปิดพื้นที่ว่างข้างหลัง และนี่จะเป็นจุดที่ปีกทั้งสองข้างของอาร์เซนอลเลี้ยงจี้เข้าใส่ได้ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เกมนี้มิเกลอาร์เตต้าจัดทัพมาตามคาดทุกตำแหน่ง มีอารอนแรมเดลเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์สองคนใช้วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากาเยส แบ็คขวาใช้เบนไวท์ ส่วนแบ็คซ้ายได้โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกกลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้ง กองกลางสามตัวใช้โทมัสปาเตเป็น holding midfield ขนาบข้างด้วยกานิชาก้าและมาตินโอเดกาด สามตัวรุกก็ยังใช้บุกโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ และเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เริ่มเกมไม่ถึงหนึ่งนาที อาร์เซนอลก็นำก่อนอย่างรวดเร็ว จากความผิดพลาดของทาริกแลมตี้ที่พยายามเลี้ยงบอลขึ้นตรงกลาง แต่เจอความยอดเยี่ยมของโทมัสปาเตสไลด์เอาไว้ได้ ก่อนบอลจะหลุดไปถึงมาติเนลลี่และมีโอกาสยิง แต่บอลไปติดบล็อกกองหลัง สุดท้ายก็เข้าทางบุกโยซาก้ายิงเข้าไปได้ การขึ้นนำเร็วของอาร์เซนอลยิ่งทำให้เกมเข้าทางมากขึ้น น่าจะเป็นสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการมากๆ จากสไตล์การเล่นของไบรตันที่ชอบครองบอลและถ่ายเทบอลได้ดี ถ้านักเตะปืนใหญ่ต้องไปวิ่ง press ใส่ จะเข้าทางไบรตันได้ง่าย แต่เมื่อสกอร์นำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไล่สูงอีกครับ กลายเป็นไบรตันที่ต้องพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่มากกว่า และอาร์เซนอลก็แพ็คเกมตรงกลางไว้อย่างเหนียวแน่น และหาจังหวะสวนกลับ จะเห็นว่าไบรตันเป็นทีมที่ครอบครองบอลได้มากกว่า แต่กลับเป็นอาร์เซนอลที่หาโอกาสยิงได้อยู่บ่อยๆ ก่อนสุดท้ายจะมาได้ประตูที่ส อง ประตูนี้เริ่มจากการได้ลูกเตะมุม ก่อนที่จะเป็นมาร์ตินโอเดกาที่เก็บบอลแถว สอง ได้ และยิงเข้าไปอย่างสวยงาม จากนั้นรูปเกมก็เข้ารูปแบบเดิมจนจบครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังได้แค่แป๊บเดียวอาร์เซนอลก็นำห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์จากเอ็ดดี้เอ็นเกเทียที่ซ้ำจ่อๆเข้าไป เหมือนมิเกลอาร์เตต้าจะสั่งให้ลูกทีมเน้นในช่วงเริ่มต้นของเกมทั้งสองครึ่งเลยนะครับ จากนั้นรูปเกมก็เข้า loop เดิมครับ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเอาแบ็คทั้งสองข้างทั้งชินเชนโกและเบนไวท์ออกไปพัก และส่งคีแรนเทนนี่และทาเคโรโทมิยาสุลงมา ก็ส่งผลให้เกมรับเริ่มรวนบ้างครับไบรตันมาได้ประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น สาม ประตูต่อ หนึ่ง แต่นั่นแหละครับ จากรูปเกมที่มีพื้นที่แดนหลังของไบรตันอย่างมากทำให้อาร์เซนอลก็มีโอกาสทำประตูอยู่เรื่อยๆ จนสุดท้ายก็หนีห่างเป็น สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ได้อีกครั้ง จากการเปิดบอล killer pass ที่สุดยอดของมาร์ตินโอเดกาดให้มาร์ติเนลลี่หลุดเข้าไปยิงประตูสำหรับประตูนี้ผมคิดว่าถ้าไม่เข้าแอบมีเคืองกันบ้างนะครับ เนื่องจากขวามือของมาร์ตี้มีซาก้าว่างอยู่ แต่ก็เลือกยิงเอง หรือถ้ามองอีกมุมก็อาจจะเป็นความมั่นใจส่วนตัวอย่างมาก แต่สุดท้ายก็ถือว่าทำประตูนี้ได้อย่างสวยงามครับ ในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ถอดโทมัสปาเตไปพักก็เป็นไบรตันที่บุกกดดันอย่างหนัก มาได้อีกหนึ่งประตูจากความผิดพลาดของวิลเลียมซาลิบาไล่มาเป็น สี่ ต่อ สอง ก่อนจะจบเกมไปด้วยสกอร์นี้สำหรับ Man of the Match ในเกมนี้นะครับ แน่นอนก็ต้องยกให้กับกัปตันทีมมาร์ตินโอเดกาดยังเล่นได้ดีต่อเนื่องจริงๆ นี่ถือเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันที่เขาคว้า Man of the Match ไปได้ โอเดกาดเริ่มโชว์ให้เห็นคลาสของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับ ว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกว่า wonderkid ตั้งแต่อายุ สิบห้า ถ้ายังรักษาระดับการเล่นแบบนี้ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง รับรองว่าจะขึ้นเป็นระดับโลกได้อย่างแน่นอน เกมต่อไปของพลพรรคเดอะกันเนอร์จะกลับไปเล่นในเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลทีมอันดับ สาม ของตารางที่กำลังฟอร์มดีอยู่ในตอนนี้ จากนั้นต้องไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ถือเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของลูกทีมอาร์เตต้าถ้าจะไปถึงแชมป์ได้ก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ครับ ก่อนจากกันไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับอาร์เซนอลมีโอกาสแค่ไหนที่จะคว้าแชมป์ได้ในซีซั่นนี้ จะตามกดหัวใจและตอบให้ทุกเม้นต์เช่นเดิมครับ สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ